เหมือนเวลาไกด์แบบ work งาน เช่นสมมติ mv เงี้ย พอฟังเพลงปุ๊บ มันก็จะมีความคิดที่แบบเป็นฟุ้งๆลอยๆ เช่น เรามองเห็นอะไรในเพลงนี้บ้าง ไกด์ก็จะแบบจดใส่โน้ตเอาไว้ว่าเพลงนี้ผู้หญิงดู เป็นคนซนๆจัง character ของนักแสดง อยากให้เป็นผู้หญิงที่ดูแบบซนๆ แล้วก็ดูแก่นๆอ่ะเราก็จะเริ่มจด แต่ว่ายังเรื่องเรื่องยังไม่มา โอเค เสร็จปุ๊บเพลงพูดถึงสิ่งนี้เราชอบคนคนหนึ่งที่แบบไม่ต้องชอบเราก็ได้ แต่เราชอบเธอจังเลยอ่ะจด แต่ว่าก็ยังไม่เห็น location แล้วจะเริ่มไปท่องโลกกว้างในอินเทอร์เน็ต พวกอัลกอริทึมใน Instagram อะไรเงี้ยครับก็จะไถไปเรื่อยๆ ดูว่าแบบเออตอนนี้เป็นยังไงบ้างเทรนด์เป็นยังไงบ้าง สิ่งที่เราสนใจเป็นยังไงบ้าง หรือว่าเข้าพวก Pinterest Pinterest มันก็จะอัลกอริทึมก็จะอยู่กับงานเก่าๆของเราที่เราเคย search แต่ว่ามันจะมีสิ่งใหม่ๆที่แบบเขาก็คง select มาให้เราไกก็จะดูว่าอืมสมมติว่าเราเอาผู้หญิงแก่นๆที่มีความคิดแบบชอบใครสักคนหนึ่งโดยที่ไม่ได้หวังตอบแทน เราแค่ชอบเธอจริงๆนะ โอ้ภาพภูเขาขึ้นมา ภาพร้านเสื้อผ้าขึ้นมา ถ้าผู้หญิงคนนี้ไปอยู่ในสิ่งนั้น หรืออยู่ที่ที่นั้นจะเป็นยังไงอะไรประมาณนั้น แค่รู้สึกว่าเอ่อภาพต่างๆในอินเทอร์เน็ตก็มีส่วนช่วยเรื่องแบบความคิดสร้างสรรค์ได้ แต่ว่าก็ต้องระวังเรื่องความใกล้เคียงของ reference อะไรอย่างงี้มั้งแบบเราต้อง พยายามให้สิ่งนี้กลายเป็นเราโดยที่เราไม่ได้ถูกสิ่งนั้นแบบกลืนกิน